ส่องผู้จัดดาราสุดปังฮอตไม่แพ้ซุปตาร์ที่หลายคนอยากร่วมงานด้วย นับว่าเป็นอาชีพที่หลายคนกำลังให้ความสำคัญสำหรับอาชีพผู้จัดการดาราส่วนตัวหลังจากเกิดเหตุการณ์นางเอกสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิตซึ่งชื่อของกระติกเพื่อนสนิทและก็ยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวของสาวแตงโมกำลังถูกเพื่อนๆดาราและสังคมโซเชียลโจมตีอย่างหนักในฐานะผู้จัดการส่วนตัวแต่กลับปล่อยให้ดาราที่อยู่ในการดูแลต้องมาเสียชีวิตแบบมีข้อสงสัยมากมายซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวอย่างให้ผู้จัดการดาราอีกหลายๆคนต้องมีความใส่ใจดารามากยิ่งขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้จัดการดาราทั่วไปจะมีพฤติกรรมแบบนี้เพราะยังมีผู้จัดการดาราอีกหลายคนที่สังคมยอมรับ นอกจากเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของดาราแล้วผู้จัดการดาราบางคนดีกรีความฮอตความปังก็ไม่แพ้ดาราที่พวกเธอดูแลกันอยู่เลยซึ่งจะมีใครบ้างตามไปดูกันเลยจ้า เริ่มกันที่คนแรกสำหรับหวานเจี๊ยบธนรัตน์ผู้จัดการซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยาที่หลายคนคุ้นหน้ากันเป็นอย่างดีเริ่มต้นจากการเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางในห้างซึ่งชมพู่อารยามาซื้อบ่อยๆจนชมพู่เปิดร้านทำผมเลยชวนไปดูร้านและเป็นคนดูคิวให้นอกจากนี้เธอเองก็ยังเป็นแม่สื่อให้สาวชมพู่ได้เจอกับหนุ่มน็อตวิสรุตสามีคนปัจจุบันอีกด้วยส่วนดาราที่อยู่ในความดูแลของหวานเจี๊ยบก็ยังมีคริสหอวังพลอยหอวังดิวอริสราเรียกว่ามีแต่ดาราฮอตๆปังๆทั้งนั้นเลยจ้า มาต่อผู้จัดการที่หน้าตาดีไม่แพ้ดาราอีกคนหนึ่งสำหรับพลอยวีนาผู้จัดการสาวหล่อของนางเอกสุดฮอตเบลล่ารานีซึ่งหลายๆคนคงเห็นหน้าเห็นตาบนหน้าจอทีวีมาแล้วบ้างเพราะมีคนในครอบครัวทำงานในวงการบันเทิงมาแล้วจึงซึมซับและชอบที่ได้ดูแลคนอื่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเหล่าดาราหลายคนไม่ว่าจะเป็นพรีมรณิดาบัววันสิริพัดพัดรัตฟ้าโมมนชนกและก็เปรี้ยวทัศนียาจ้าและต้องบอกว่าเธอคนนี้ยังได้รับความนิยมมากเหมือนกันเพราะทั้งเก่งหน้าตาก็ดีแฟชั่นจัดเต็มตลอดดูดีไม่แพ้ดาราเลย ถัดมาที่ผู้จัดการที่ฮอตไม่แพ้ดารานั่นก็คือเกล้าน้ำพราวผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาที่มาช่วยดูแลและก็จัดการตารางให้แถมยังคอยดูแลเอาใจใส่สาวใหม่เป็นอย่างดีจนสาวใหม่ยกให้เป็นแม่เป็นพี่คนที่สองเพราะไม่ว่าซุปตาสาวใหม่จะเจอหรือว่ามีปัญหาดราม่าอะไรก็ได้สาวเกล้าคนนี้แหละคอยช่วยแก้ไขปัญหาและก็ผ่านไปด้วยดีตลอดเลย มาปิดท้ายกันที่นักปั้นมือทองอันดับหนึ่งที่แซ่บไม่แพ้ซุปตาคนสนิทจ้าสำหรับเอสุภชัยที่นาที นี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะมีเหล่าดาราอยู่ในความดูแลของพี่เอมากมาย ตั้งแต่ระดับซุปตาร์ อั้มพัชราภา ณเดชน์ คูกิมิยะ เจมมา เวียร์ ศุกลวัฒน์ แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งพี่เอนะมีความปังในตัวเองนะจ๊ะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมถึงบุคลิกที่น่ารัก มีพี่เอที่ไหนก็มีกระเป๋าแบรนด์ดังที่นั่นละจ้า จึงทำให้หลายคนหลงรักในความ friendly ขี้เล่นเป็นกันเองของเอ ศุภชัย อย่างมากมายเลยทีเดียว